สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตของใหม่ๆครับ ของใหม่ๆ ครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ สถานีนครราชสีมา ฝั่งนู้นครับโรงแรมสีมาสถานีนครราชสีมาสถานีรถไฟนะครับนะ ทางนี้ ตอนนี้ทางสถานีภูเขาลาด เจตนาให้มาดูนะครับเนี่ยเสาเป็นตะคุ่มตะคุ่มครับ ต่อสวยๆเป็น เขาเรียก <coughs> รางรถไฟเนาะ ทางรถไฟรางรถไฟเนาะอันนี้ข้างล่างนี่คือรางรถไฟปกติไปโคราชไปกรุงเทพนะครับจากโคราชนี่ไปกรุงเทพนะครับ สถานีนครราชสีมาก็เรียกหัวรถไฟเนาะ ผมยืนอยู่แถวหลังสีมาธานีนะครับตรงนี้ก็จะไป กรุงเทพ ให้มาดูว่าตรงนี้เป็นเสาตอหมอเขาเรียกเป็นฐานเนาะกำลังสร้างมองเห็นไหมครับนู่นไกลๆนะ เป็นคล้ายๆกำลังทำแบบ ทำรางขึ้นมานะครับ ก็เป็น <coughs> รางรถไฟความเร็วสูง นะครับตอนนี้ก็ ถ้าเราไปทางสระบุรีนะ ลำตะคองมันก็จะขึ้นต่อยาวเหยียดไปจนถึงสระบุรีเห็นไหมก็ทางข้ามสระบุรีไปอยุธยาเนี่ยตรงนี้เต็ม ก็ไปถึงบางปะอิน ไปกรุงเทพนู่นแหละครับ ครับวันนี้ก็มารีวิวความก้าวหน้าของ ความเจริญของโคราชมันเอง ก็จะมีอะไรที่ ไอ้ที่ไม่เคยมีเนาะก็จะมี อย่าง <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับก็มาเล่าสู่ฟังวันนี้เย็นๆวันพุธที่18ธันวาคมครับเวลาประมาณ 17:30 น.นะครับก็5 โมงเย็นครึ่งครับ5 โมงครึ่งแล้วสวัสดีครับ ครับ วนให้ดูครับสวยครับป้า เราจะวนมาอันนี้ สวยครับ แต่นี่ ทำไมเหม็นล่ะ <laughs> ใครมาเหี่ยวนอกแถวนี้ <laughs> ครับสวัสดีครับจุลีพี่ตั้งใจครับสวัสดีครับ